โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร ก่อตั้งโดย หลวงอำนวยศิลปศาสตร์ธรรมการมณฑลปราจีน เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรองอำมาตย์ตรีขุนอภิรามจันยา เป็นครูใหญ่ท่านแรก ใช้ชื่อว่า โรงเรียนวัดโสธร เปิดการสอนในระดับชั้นประถมศึกษา ขึ้นกับโรงเรียนประจำมณฑลปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรารังสฤษฎิ์ โดยอาศัยศาลาวัดโสธร เป็นสถานที่เรียน และได้โอนจากโรงเรียนประจำจังหวัดไปเป็นโรงเรียนประชาบาล เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ และได้โอนมาอยู่ในความดูแลของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนเทศบาลสามวัดโสธร มีนักเรียนจำนวน สี่ร้อยสามสิบ คน สังกัดกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ต่อมาวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด พระเดชพระคุณพระพรหมคุณาภรณ์ จิรปุญโญ ดาบเจียมกุลวณิช ครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระพุทธิรังสี เจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหาร ได้ออกตรวจพื้นที่โรงเรียน พบว่าสถานที่เรียนแออัดคับแคบ ตั้งอยู่ริมน้ำ เต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูล จึงได้ซื้อที่ดินติดวัดสำหรับสร้างโรงเรียนประมาณ สิบแปด ไร่ และเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชินีนาถ และพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ได้ทรงเสด็จมาวัดโสธรวรารามวรวิหาร และได้พระราชทานทุนทรัพย์ เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท และมีผู้บริจาคโดยเสด็จเป็นพระราชกุศล ทำให้สามารถซื้อที่ดินเป็น สามสิบ ไร่ สาม งาน สามสิบเอ็ด ตารางวา จึงได้เริ่มการก่อสร้างอาคาร สาม ชั้น สามสิบ ห้องเรียน เมื่อแล้วเสร็จ ทรงพระราชทานชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร และพระราชทานพระปรมาภิไธยย่อ พปร ประดิษฐานไว้ที่หน้าบันอาคารเรียน ซึ่งเป็นโรงเรียนประถม พร้อมทั้งเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารเรียนเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง และในปีเดียวกัน พระพรหมคุณาภรณ์ ครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระราชพุทธิรังสี ได้ก่อตั้งโรงเรียนพุทธโสธร ขออนุญาตทำการสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง แต่ไม่ได้รับการอนุญาต พระพรหมคุณาภรณ์ จึงไปขอพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา จึงได้รับอนุญาตด้วยวาจา และเปิดการเรียนการสอนครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สอง พันห้าร้อยสิบสาม โดยรับนักเรียนที่จบชั้นประถมเจ็ดจากโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร และได้รับการประกาศตั้งโรงเรียนพุทธโสธรเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม และได้สร้างอาคารเรียนใหม่ สาม ชั้น จำนวน เจ็ดสิบสอง ห้องเรียน แล้วเสร็จเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และต่อมาในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เจริญพระชนมพรรษาครบ ห้ารอบ พระพรหมคุณากรครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระธรรมเสนานี ได้ก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์น้อมเกล้าถวาย โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงเสด็จพระราชดำเนินเปิดอาคาร เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้มีโครงการร่วมกันกับโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร และโรงเรียนพุทธโสธร และได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย จึงได้ผ่านการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนพุทธโสธร สังกัดกรมสามัญศึกษา จัดการศึกษาแบบพิเศษ ต่อมาพระธรรมมังคลาจารย์ ประยงปิยวันโน ครั้นดำรงสมณศักดิ์ที่พระราชมงคลรังสี เจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหาร ได้ให้ทราบมติของมหาเถรสมาคม ให้โรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเขตธรณีสงฆ์หรือในเขตของวัด ให้ใช้คำว่าวัดนำหน้าชื่อโรงเรียน ส่วนโรงเรียนที่ตัดคำว่าวัดออกจากชื่อโรงเรียน ให้กลับนำมาใส่เหมือนเดิม เพื่อเป็นการเชื่อมโยงความเป็นมาและอุปการะคุณที่วัดมีต่อโรงเรียน โดยโรงเรียนได้ขอเปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนพุทธโสธร เป็นโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหารตั้งอยู่ที่ หนึ่งสามสี่ ถนนเทพคุณากร ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาฉะเชิงเทรา วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาชาติ สู่ระดับสากล มีคุณธรรม จริยธรรม ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก้าวทันเทคโนโลยี โดยบุคลากรมืออาชีพ ปรัชญาโรงเรียน เข้มงวดทางวิชาการ สร้างสรรค์ระเบียบวินัย คำขวัญของโรงเรียน รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ คติพจน์ของโรงเรียน อัตตานังธมยันติปันทิตา บัณฑิตย่อมฝึกฝนตนเอง อัตลักษณ์ของโรงเรียน คนดีศรีโสธร สีประจำโรงเรียน สีเหลือง หมายถึงความดีงาม ความมีคุณธรรม สีแดง หมายถึงความองอาจ กล้าหาญ ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน อักษรย่อ วสท ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นราชพฤกษ์ จำนวนนักเรียน สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สองร้อยห้า คน ผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน นางสาววัชนีชูสุวรรณ นางสาวชะเอมมีเชา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นายวรินทร์วงทอง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ นางสาวแก้วเกษร นิธิเอกธนา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นางอาทิตยารักเจริญ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร จัดการเรียนการสอนใน สี่ ระดับ ตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยชั้นปฐมวัย มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการและยืดหยุ่น เรียนรู้ผ่านการเล่น มีการจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศทางการศึกษาที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และมีการร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนในการช่วยเหลือดูแลนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร เปิดทำการเรียนการสอนทั้งหมด ยี่สิบสาม ห้องเรียน โดยแบ่งเป็นห้องเรียน อี ไอ เอส จำนวน เจ็ด ห้องเรียน ห้องภาษาจีนจำนวน หก ห้อง และห้องทั่วไปจำนวน ยี่สิบ ห้อง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เปิดทำการเรียนการสอนทั้งหมด สี่สิบสอง ห้องเรียน โดยแบ่งเป็นห้องเรียนทั่วไปจำนวน สิบ ห้อง ห้องเรียนวิทย์คณิตจำนวน สิบสี่ ห้อง ห้องเรียน เอส เอ็ม ที และ อี ไอ เอส รวม สาม ห้อง ห้องเรียนภาษาจีน ญี่ปุ่น เกาหลี และสังคมอังกฤษ รวม เจ็ด ห้อง ห้องเรียนการงานอาชีพ ห้องเรียนเตรียมทหาร ห้องเรียนพละศึกษา ห้องเรียนวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และห้องเรียนศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ รวม แปด ห้อง และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เปิดทำการเรียนการสอนทั้งหมด สามสิบ ห้องเรียน โดยแบ่งเป็นห้องเรียนวิทย์คณิตจำนวน สิบห้า ห้อง ซึ่งมีแผนการเรียนเฉพาะประกอบด้วย หลักสูตรเตรียมแพทย์จำนวน หก ห้อง หลักสูตรเตรียมวิศวะจำนวน หก ห้อง ห้องเรียน อี ไอ เอส สาม ห้อง ห้องเรียนภาษาจีน ญี่ปุ่น เกาหลี ห้องเรียนภาษาสังคม ห้องเรียนคณิตภาษารวม เก้า ห้องเรียน ห้องเรียนการงานอาชีพ ดนตรี นาฏศิลป์ ศิลปะ และห้องเรียนพละศึกษารวม หก ห้อง รางวัลและความภาคภูมิใจ รางวัล โอ บี อี ซี คิว เอ World Class Standard School โรงเรียนมาตรฐานสากล ผลการประเมินระดับทอง การประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ รางวัลชนะเลิศการประกวด To be Number One All Star ว่าที่ร้อยตรีเกชากลิ่นเพ็ง ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ และรางวัลเข็มลูกเสือเสมาเชิดชูเกียรติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทผู้บริหาร รางวัลชนะเลิศ ถ้วยนายกรัฐมนตรี ประเภท Indoor Marching Art Color Guard รุ่นนักเรียนไม่เกินชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ณ ศูนย์การค้า เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน จังหวัดนครราชสีมา รางวัลชนะเลิศ ถ้วยพระราชทาน พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ประเภท Color Guard นักแสดงประกอบอุปกรณ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษา ณ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์งามวงศ์วาน กรุงเทพมหานคร ได้รับการสนับสนุนโดย นายกิตติเป้าเปี่ยมทรัพย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา นายคมศิลป์สิริวงศ์ นายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร ว่าที่ร้อยตรีเกชากลิ่นเพ็ง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร นางสาวชยดาพรหมเดิม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง นางสาวพลอยแพรว วนนาที นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสาม เด็กหญิงมณพัฒน์ อินทรรักษา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับเจ็ด นักกีฬาชักเขย่อหญิงทีมชาติไทย รุ่นน้ำหนักรวมไม่เกิน ห้าร้อยสี่สิบ กิโลกรัม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ สอง รายการ สองพันยี่สิบสาม Chinese Taipei International Indoor Tug of War Invitation Tournament ณ ประเทศสาธารณรัฐจีน ไต้หวัน รางวัลชนะเลิศระดับภาค แปด ในโครงการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับภาค ตามโครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อการพัฒนาการศึกษา รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภท Indoor Marching Art ทีม Luminous Gems รุ่น Color Guard Scholastic Class การแข่งขันวงโยธวาทิต Thailand World Music Championship สองพันยี่สิบเอ็ด รางวัลระดับประเทศชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย การถกวาที งานมหกรรมส่งเสริมศีลธรรมและการประกวดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านพระพุทธศาสนา ปีที่ ห้า โดยสำนักงานพระสอนศีลธรรม รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ในการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประกอบจินตลีลา งาน สองร้อย ปีชาตกาล พระยาศรีสุนทรโวหาร น้อยอาจารยางกูล โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร เป็นเจ้าภาพการจัดประกวดดนตรีไทยเครือข่ายสถานศึกษาภาคตะวันออกครั้งที่หนึ่ง โดยมีโรงเรียนเข้าร่วมทั้งสิ้น เจ็ดสิบเก้า โรงเรียน รางวัลชนะเลิศ รองชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับสอง และรางวัลชมเชย การประกวดคลิปวิดีโอสั้น โครงการพลังเครือข่ายเยาวชนกรมการค้าภายใน พิทักษ์สิทธิผู้บริโภค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายณภัทรนุกร ธาดาธนากร นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับห้า นักกีฬายูยิตสู เข้าร่วมคัดตัวทีมชาติไทย ชุด Thailand Open ยู สิบแปด อันดับหนึ่ง ประเภทรุ่น หกสิบ นางสาวณัฐนิชาสกุลธรรม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง นักกีฬาคาราเต้โด เยาวชนทีมชาติไทยชุด ซี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด็กชายกฤษ สาคร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสอง รับรางวัลชนะเลิศระดับภาคตะวันออก การแข่งขันเรียงความ เนื่องในวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ หัวข้อสุนทรภู่กวีในดวงใจ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี จังหวัดจันทบุรี นายเอกอาทิตย์ สอนสุนทร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับแปด รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การวาดภาพจินตนาการทางวิทยาศาสตร์ มัธยมปลาย เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติภาคตะวันออกครั้งที่ สามสิบเก้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา และเราจะร่วมสืบสาน เสริมสร้างโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร ให้ก้าวหน้าวัฒนาสืบไป